สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบสวยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ นี่เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เราจะทำตูดเปิดลักษณะนี้เลยนะคะ ดอกขนาดใหญ่นะคะแบบนี้ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบมีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ ตัวนี้ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่80เซนติเมตรนะคะ แบบนี้เลย ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะพับริบบิ้นลงมานะคะ ให้ริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณ1นิ้วนะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นเหลื่อมกันนะคะ เราจะไม่พับริบบิ้นเท่ากันนะคะ พับริบบิ้นแบบนี้นะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ ให้เพื่อนเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ แบบนี้เราก็จะใช้เป็นริบบิ้น4สีนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ชัดนะคะ เวลาสอดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำริบบิ้นนะคะ เส้นที่3นะคะ มาคล้องเส้นที่2นะคะ ตรงนี้ คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่4นะคะนำริบบิ้นมาสอดเข้าห่วงที่1ค่ะ ตรงนี้ แบบนี้เลยนะคะ ดึงออกมากว้างๆนะคะ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้เลย เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันนะคะ4เส้นค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะจับริบบิ้นนะคะขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ แบบนี้ เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีริบบิ้นอยู่แบบนี้ค่ะ 4เส้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้น เส้นด้านบนนะคะ ตรงนี้สีม่วงวางลงมาค่ะ แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ แบบนี้ แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ แบบนี้เลย แล้วให้เพื่อนหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้ ริบบิ้นเส้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เราก็จะปล่อยริบบิ้นนะคะ เส้นสีชมพูลงมานะคะ เราจะให้ด้านบนนะคะ เหลือ3เส้นนะคะ 1 2 3นะคะ ปล่อยริบบิ้นเส้นนี้ลงมาค่ะ ปล่อยลงมาแบบนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ จากนั้นจับริบบิ้นยกขึ้นมานะคะ แบบนี้ จับตรงนี้ไว้ค่ะ จับ3เส้นตรงนี้ไว้นะคะ ลักษณะนี้เลย ปัด3เส้นมาไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนดันริบบิ้นตรงนี้ออกมาให้กว้างๆนิดนึงนะคะ ดันออกมากว้างๆนิดนึงนะคะ เส้นสีม่วง ชมพูฟ้านะคะ ตรงนี้ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นสีม่วงสอดเข้า ห่วงสีม่วงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ช่องสีม่วงนะคะ ตรงนี้ เส้นสีแดงสอดเข้า เส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้ เส้นสีฟ้านะคะ สอด เข้าช่องนี้เลย สีฟ้านะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็สอดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ปล่อยมือค่ะ เราก็จะได้ยุ่งๆรวมๆแบบนี้เลย แล้วก็รวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนทำลูกส้มเป็นก็สามารถทำไว้รอนะคะ เราจะได้แบบนี้ จะยังไม่แน่นนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ เราก็จะพลิกกลับด้านมาไล่ดึงในขั้นตอนนี้ค่ะ นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ไล่ดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับเราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมาทำตัวดอกนะคะ ตรงนี้ ตัวดอกด้านในนะคะ ตรงนี้เราก็จะจับให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้เลย จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือ1เส้นค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะจับเส้นสีแดงนะคะ แบบนี้ เราจะนับไป1 2 3 4นะคะ เราจะนับมา4เส้นนะคะ 1 2 3 4 แล้ววางริบบิ้นเส้นสีแดงหน้าเส้นที่4ค่ะ แบบนี้ ตรงนี้เพื่อนๆก็จับให้ถนัดค่ะ จับแบบนี้เลยด้านล่างนะคะ จับด้านล่างไว้นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ ถัดจากเส้นสีแดงนะคะ ตรง เราก็นับไป4เส้นเหมือนเดิมนะคะ นับไป1 2 3 4ค่ะ แบบนี้เลยวางพาดหน้าเส้นที่4นะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็จับแบบนี้เลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ เพื่อนๆก็นับไป1 2 3 4นับมา4นับมา4เส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4นะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ ตรงนี้ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จับขึ้นมานับไป1 2 3 4ค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่4เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะจะยังไม่แน่นนะคะ จะยังดูหลวมๆนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงริบบิ้นตรงนี้ออกมานิดนึงค่ะ เส้นสีแดงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ จะเหลือริบบิ้นด้านบนนะคะ อยู่4เส้นค่ะ เพื่อนๆก็ดูมุมของริบบิ้นด้วยนะคะ ว่าบิดผิดรูปหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ดูมุมของริบบิ้นด้วยนะคะ ตรงนี้เราจะเหลือริบบิ้นอยู่4เส้นนะคะ ลักษณะนี้เลย ด้านบนนะคะ มีริบบิ้นอยู่4เส้น เพื่อนๆจับให้ถนัดนะคะ ตรงนี้ คนที่ฝึกทำใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะดูยุ่งๆนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะนำริบบิ้นเส้นสีฟ้านะคะ ทับเส้นสีชมพูที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องสีแดงนะคะ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เส้นสีแดงนะคะ เราก็สอดเข้าช่องเดิมนะคะ ตรงนี้ แล้วเบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องสีฟ้านะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีชมพู สอดเข้าไปช่องเดิม เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่อง ที่3นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4สอดช่องเดิมค่ะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่4นะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ให้เพื่อนไล่ดึงให้กระชับนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาไล่ดึงในขั้นตอนนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาดูนะคะ เราจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเพื่อนๆพลิกกลับด้านมา แล้วสอดนะคะริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ สอดตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ เพื่อนๆก็สอดให้ครบนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะทำไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดึงอีกรอบนะคะ พอเราสอดครบแล้วเราก็ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงทั้ง8เส้นนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ มาดูด้านบนนะคะ เราจะได้แบบนี้ เพื่อนๆก็ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆดึงให้เท่าๆกันค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกลีบกันเลยนะคะ ทำกลีบตรงนี้กันเลยนะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้ค่ะ จับแบบนี้ เพื่อนๆจะเริ่มทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะทำเส้นสีแดงนะคะ เพื่อนๆก็โค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้ จากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้ามาในห่วงค่ะ สอดเข้ามาในห่วงตรงนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เลย ใช้นิ้วโป้งเรานะคะ ดันลงมานะคะ แบบนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้เบาๆนะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย หน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ในช่องด้านในนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่2 เพื่อนก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ แบบนี้เลย จากนั้นก็นำปลายริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาค่ะ พับปลายริบบิ้นตรงนี้นะคะ จับแบบนี้ค่ะ ก็ได้นะคะ เพื่อนๆจับให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้ สอดเข้ามาด้านในนะคะ แบบนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงแบบนี้เลย ดึงขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมา สอดช่องด้านหน้าค่ะ หน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ ค่อยๆดึงค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ พับลงมาแล้วสอดเข้าไปในห่วงนะคะ ตรงนี้ สอดเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาสอด ตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะถ้าเพื่อนๆเส้นต่อไปนะคะก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะแบบนี้ แล้วก็สอดปลายริบบิ้นนะคะเข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆดึงนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดหน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะ สอดเข้าไปในช่องสีแดงตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นโค้งลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะพับขึ้นมาแล้วก็สอดเข้าช่องนะคะตรงนี้ นะคะ เพื่อนก็ดึงนะคะ ตรงนี้ก็กดเบาๆนะคะ เส้นต่อไปค่ะทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะแบบนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะสอดเข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงขึ้นไปนะคะแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาสอด หน้าเส้นของตัวเขาเองนะคะ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่7นะคะเพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาค่ะ จับไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ สอดนะคะตรงนี้ปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในห่วงค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงลงมานะคะแบบนี้ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดหน้าเส้นของตัวเขาเองค่ะ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่8นะคะพับริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ สอดปลายริบบิ้นนะคะเข้าไปด้านในค่ะ เพื่อนก็ดึงนะคะแบบนี้ ใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆนะคะ สอดหน้าเส้นของตัวเขาเองค่ะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างเพื่อนๆก็ ค่อยๆไล่ดึงกลีบนะคะให้เท่าๆกันเลยใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้ค่ะดันเบาๆแล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็ดูกลีบให้เท่ากันนะคะตรงนี้ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้แล้วก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ทั้ง8เส้นเลย สอดตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ ตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆใช้แหนบช่วยดึงออกมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงออกมานะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ให้เพื่อนตัดริบบิ้นส่วนเกินได้เลยนะคะ ตรงนี้ ดึงนะคะ แล้วก็ ตัดออกทั้ง8เส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เพื่อนๆก็ นำเหรียญนะคะ มาวางตรงนี้ค่ะ วางตรงนี้แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันเหรียญลงไปนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบนี้เลย แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ